สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องเมษานะครับ เนื่องจากน้องเมษาวิ่งแข่งในงานโรงเรียนกีฬาสีภายในนะครับ โรงเรียนก็เลยได้ชื่อติดทีมโรงเรียนนะครับ ตอนนี้จะไปวิ่งแข่ง 60 เมตรหญิงนะครับ ที่หน้าโรงเรียนอนุบาลบุณฑริกนะครับ น้องเมษาคิดว่าการวิ่งครั้งนี้จะได้ที่หนึ่งไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเจอต่างๆ โรงเรียนนะครับ 60 เมตรหญิง น้องเมษาก็ต้องทำให้เต็มที่นะครับ สับขาให้เร็วเหมือนที่คุณพ่อสอนนะครับ ห้ามมองใครนะครับ ให้มองที่เส้นชัยอย่างเดียวนะครับ ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องเมษาด้วยนะครับ วันศุกร์ที่จะมาถึงนี่นะครับ วันศุกร์ที่ 19 นะครับ วันศุกร์ที่ 20 นะครับ ขออภัยครับ วันศุกร์ที่ 20 นะครับ น้องเมษาจะไปวิ่งแข่งที่สนามหน้าโรงเรียนอนุบาลบุณฑริกนะครับ ก็ใครได้ดูคลิปนี้และชมคลิปนี้ก็มาฝากมาเชียร์ข้างสนามให้น้องเมษาด้วยครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องเมษาด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่ 20 เจอกันครับ ที่สนามหน้าโรงเรียนอนุบาลบุณฑริกนะครับ สวัสดีครับ